การกักตัวอยู่กับใครก็ไม่รู้แล้วคือเราก็ไม่รู้ว่าคนที่มาอยู่กับเราอ่ะเขาติดเชื้อหรือเปล่า มีเด็กหลายพันคนที่อยู่ในอเมริกาที่จะอยากกลับ สวัสดีครับ พบกับไปไหนก็ไปกับ Bossprai Channel นะครับ แต่วันนี้เราไม่ไปไหนและก็ไม่ไป วันนี้เราก็อยู่บ้านก็คืออยู่มานานแล้วแล้วก็คือเบื่อมากๆ ตอนนี้อยากกลับไทยมากๆ อย่างแรกก็ต้องบอกก่อนว่าไอ้จำนวนผู้ติดเชื้อของอเมริกาเนี่ยสูงเป็นอันดับหนึ่งของโลก แล้วคือวันนี้ผมถ่าย vlog ของวันที่ 18 พฤษภา แต่เวลาลงเอาไปลงจริงก็ยังไม่รู้ว่าเราจะได้ชมกันเมื่อไหร่นะครับ <laughs> ก็วันนี้ก็จะขึ้นตัวเลขให้ตรงนี้ นิดนึง แล้วก็เหตุผลที่ยังไม่อยากกลับเพราะว่าหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องสอบ เพราะว่าผมอยากอยู่ที่นี่อยากจะตั้งใจเรียนก่อน ดูเป็นเด็กดีเนาะก็อยากจะตั้งใจเรียนเพราะว่าผมถ้ากลับไปนี่คือเชื่อได้ว่าต้องไปเที่ยวหรือว่าต้องไปไหนต่อไหนแน่ๆนะก็เลยอยากสอบให้เสร็จๆให้ผ่านๆไปก่อนแล้วก็ค่อยกลับทีเดียว
Okay.
และเรื่องที่สองก็คือเกี่ยวกับเรื่องการกักตัว ก็คือบางคนผมได้ยินมาว่าที่เขากลับไปแล้วแล้วคือเขาต้องอยู่เป็นห้องรวมกัน ประมาณ2คนหรือ3คน เพราะว่าเขาไม่มีจำนวนห้องที่เพียงพอรัฐบาลเขาไม่ได้จัดสรร ตอนแรกเขาไม่ได้จัดสรรได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่คือช่วงนี้เขาจัดได้มีประสิทธิภาพแล้วนะครับ ก็คือตอนแรกประมาณ
Okay.
2-3 คนคือเราอยู่กับใครก็ไม่รู้แล้วคือเราก็ไม่รู้ว่าคนที่มาอยู่กับเราอ่ะเขาติดเชื้อหรือเปล่า ดังนั้นผมก็เลยยังไม่อยากกลับตอนนี้พอหลังจากสอบ midterm เสร็จก็มีเพื่อนกลับไปแล้วผมก็ยังไม่กลับพอจนถึง final ผมก็จองตั๋วไปแล้วรอบหนึ่งโดน cancel ไปรอบสอง โดน cancel อีก ไม่เป็นไรเพราะว่าประเทศไทยปิดพอรอบสองเนี่ยมันก็จะมีตั๋วเขาเรียกว่าตั๋วแบบตั๋วพิเศษจากสถานทูตคือเขาจะจำกัดคนว่าช่วงที่ประเทศไทยปิดประเทศเนี่ยรัฐบาลเขาจะให้จำนวนผู้คนเข้าได้กี่คนต่อวันแล้วก็จำกัดกี่รอบซึ่งเดือนหนึ่งก็น่าจะประมาณสักน่าจะประมาณ4 ถึง 8 รอบน่าจะประมาณนี้แล้วคือก็ตกวันละประมาณ100 ถึง 200 คนครับจากที่มาจากประเทศอเมริกาคือผมก็ลังเลว่าจะเอาตั๋วพิเศษนี้ดีไหมแต่คือตั๋วราคามันสูงมากซึ่งผมคิดว่าผมไม่อยากใช้จ่ายเงินแบบเหมือนสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์เพราะว่าคือแค่ขาเดียวแบบแค่ไปอย่างเดียวก็ประมาณ เกือบ 2,000 ดอล 2,000 ดอลก็ 64,000 โอ้อันนี้คือแค่ขาเดียวนั่ง business class ได้เลย ผมก็เลยลังเลว่าจะเอาดีไหม ก็คือผมคิดว่าเดือนมิถุนาเนี่ยเปิดประเทศแน่นอน ก็เลยรอบที่ 3 จองตั๋วไว้วันที่ 31 พฤษภาเพื่อที่จะได้ถึงประเทศไทยวันที่ 1 มิถุนารอเปิดประเทศเลย แต่ก่อนหน้านี้ 2-3 วันที่ผ่านมา ก็มีประกาศว่าปิดประเทศงั้นผมก็เลยต้องจำเป็นที่จะต้องซื้อตั๋วจากรัฐบาล ซึ่งการที่จะได้ตั๋วจากรัฐบาลเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากเพราะว่ามันต้องจัดลำดับตามคิว และเหตุผลที่เราให้ว่าคือเขาจะมีเว็บไซต์ให้กรอกก่อน สำหรับผู้ที่ประสบปัญหาอยู่ที่อเมริกาคนไทยที่อยู่อเมริกาอย่างเงี้ยทางสถานทูตเขาจะมีแปะลิงก์ไว้ให้ว่าให้เราไปกรอกประวัติเรามีปัญหาอะไรบ้างตอนนี้วีซ่าเราจะหมดอายุหรือเปล่า หรือว่าเรามีเอกสารต่างๆ มีปัญหาอะไรบ้าง หรือการเป็นอยู่ เราอยู่ที่อเมริกาแล้วหมดสิทธิ์การต่อสัญญาที่พัก แล้วเราไม่สามารถหาที่พักอื่นได้ ก็ถือเป็นปัจจัยหนึ่งที่เราสามารถกลับได้ถ้าเรามีปัญหาอะไรพวกนี้
Okay.
ผมก็เลยกรอกไป ซึ่งการที่จะได้กลับไม่กลับเนี่ยเขาต้องดูที่เหตุผลดังนั้น คนที่มี skill การเขียนที่ ดูน่าสงสารที่สุดก็จะได้กลับไปก่อนนะครับ แต่คือมันก็ต้องอยู่บนพื้นฐานความจริงด้วย เพราะเขาก็จะมีการเช็คตรวจสอบได้เหมือนกัน ผมก็กรอกไปแล้วก็เราก็จะได้อีเมล จากสถานทูตมาว่า น้องอยากกลับไหม แล้วค่าใช้จ่ายเท่านี้น้องโอเคไหม คือเขาจะบอกค่าใช้จ่ายก่อน แล้วก็เราจะยืนยันแน่ๆใช่ไหม เพราะถ้าเราไม่ยืนยันเลย เขาจะได้ให้คิวต่อไป ซึ่งโหมีเด็กหลายพันคนที่อยู่ในอเมริกาที่จะอยากกลับ แต่บางคนก็ติดปัญหาเรื่องเงินว่าแบบค่าตั๋วมันแพงบางคนก็รับไม่ไหว ก็เลยยังไม่ได้กลับตอนนี้ แต่บางคนก็จำเป็นที่จะต้องกลับก็คือก็ต้องกลับ ซึ่งผมคิดว่ามันแพงจริงๆอ๋อลืมบอกไปก็คือถ้าใครที่เป็นเด็กหรือว่าเป็นคนแก่หรือว่าเป็นนักเรียนทุนเนี่ยก็จะได้กลับก่อน ซึ่งนักเรียนทุนนี้ก็ถือว่าได้สิทธิพิเศษนะครับ ก็อย่าลืมตั้งใจเรียนเป็นเด็กนักเรียนทุนดีกว่าทุนพ่อแม่นะครับแล้วผมก็จะมารอว่าเราจะได้กลับเมื่อไหร่
Okay.
แล้วก็อยู่อเมริกามันก็เสี่ยงมากๆเพราะว่าถ้าสมมติคนต่างชาติเป็นขึ้นมาอย่างพวกเราอย่างเงี้ย ใครบางคนเป็นเราต้องไปรักษากับทางอเมริกาคือเขาจะ treat เราไม่ดีเท่ากับคนในประเทศเขาเอง เพราะว่าเราเป็นคนต่างชาติ แล้วยิ่งเราเป็นคนเอเชียเหมือนเป็นคนทำให้เกิดโควิดเงี้ยเขาจะยิ่งไม่ชอบพวกเราด้วย อย่างตอนแรกๆที่ผมอยู่ที่นี่ก็แบบช่วงมีข่าวใหม่ๆ ยิ่งถ้าแบบ ใครที่ใส่หน้ากากเงี้ยเขาจะด่าเลยว่าแบบไอ้นี่คือเป็นติดโควิดแน่นอน แล้วแบบอยู่ห่างๆ ซึ่งผมคิดว่าตรรกะมันก็แปลกๆเหมือนกันว่าเราแทนที่เราจะป้องกันไว้ก่อน แต่เราดันไม่ป้องกันเราก็ทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมก็งงเหมือนกันว่า อเมริกาเขาก็นะก็ผมก็อยู่ตอนนี้ก็อยู่ในรัฐอิลลินอยส์นะครับอยู่แถวชิคาโกในอิลลินอยส์รัฐอิลลินอยส์นี่ก็ถือว่าเป็น top rank เลยนะสำหรับผู้ที่ติดเชื้อแบบรองๆนิวยอร์กเลย แต่ก็ไม่เท่านิวยอร์กแต่ก็เดี๋ยวจะขึ้น มาให้ดูว่าตัวเลขเท่าไหร่แล้ว ทีนี้เราจะมาพูดเกี่ยวเรื่องตั๋วกันนะครับ ว่าทำไมตั๋วมันถึงแพงทำไมตั๋วมันถึงราคาถึง 2,000 ดอลลาร์ ก็อย่างแรกก็คืออย่างผมจะต้องขึ้นสนามบินตรงโอแฮร์ตรงชิคาโกใช่ไหมครับ แต่ flight ที่บินจากอเมริกาไปลงเกาหลีเนี่ย คือมันจะมีให้เลือกแค่ JFK ตรงแคลิฟอร์เนีย แล้วก็มีตรงนิวยอร์กนะครับ แล้วก็จะมุ่งไปที่เกาหลี ซึ่งค่าเดินทางเที่ยวบินในประเทศเนี่ย ถ้าจากชิคาโกไปลงแคลิฟอร์เนียเนี่ย เราก็ต้องซื้อตั๋วเอง ก็น่าจะประมาณ 300-400 ดอลลาร์ ก็คูณ 32 บาทไปนะครับ ช่วงนี้ค่าเงินมันแพง แล้วก็จากที่นี่ไป ลงอินชอนเกาหลีก็1,000 กว่าดอลแล้วก็จากอินชอนไปลงแบงคอกจากโดยสายการบินไทยก็ 400 ดอลก็รวมๆแล้ว 2,000 ดอลนะครับ สายการบินก็จะมีเอเชียนาแล้วก็มี Korean Airlines ให้เราเลือกสถานทูตก็จะกำหนดว่ามีเอเจนซี่เดี๋ยวเขาจะให้เอเจนซี่เนี่ยติดต่อมาแล้วเราก็จะซื้อตั๋ว เดี๋ยวผมจะพูดต่อไปว่าการซื้อตั๋วเนี่ยมันยังไง แต่
Okay.
สถานการณ์ของผมคือเขามีอีกแพ็กเกจหนึ่ง อันนี้คือแพ็กเกจเพิ่มขึ้นมาเพิ่งอัปเดตล่าสุดก็คือจะมีขึ้นจากชิคาโกจากโอแฮร์ไปลงเกาหลี แล้วก็เกาหลีไปแบงคอก ค่าตั๋วผมก็จะลดลงมาเหลือประมาณ 1,750 ดอล 56,000 บาท เราก็จะมาดูว่าการจองตั๋วเป็นยังไง ไป และนี่ก็เป็นการยืนยันจากเอเจนซี่นะครับ ของตั๋ว แล้วก็จะมีให้กรอกแบบฟอร์มว่าเรายินยอมที่จะ กักตัว 14 วัน นี่ได้ตั๋วจาก ไทยชิคาโกแล้วนะครับ เย้ก็คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เฮ้ย เฮ้ย สปอนเซอร์ปะเนี่ย KitKat เข้าเหรอ Oh my god ว้าว ไม่ใช่ สปอนเซอร์ไม่น่าเข้า อันนี้สปอนเซอร์เข้าแต่สปอนเซอร์จากเพื่อนผมเขามาให้ แต่ถ้ามีใครใจดีก็สปอนเซอร์หน่อยนะครับ แม้ว่ายอดตามยังไม่ถึงแสน ใกล้ๆ ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวจะขยันทำคลิปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างจริงๆตอนแรกเดือนละครั้ง เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น เดือนละ3คลิปแล้วกัน จะพยายามครับ เราเข้ามาอยู่ในห้องตรวจแล้วนะครับ มาทำ Fit to Fly กัน เอกสาร นี่เราก็อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับวันนี้มาทำ Fit to Fly ร้อนร้อนร้อน นี่ แบบฟอร์มในการเพื่อไปเข้าประเทศไทยนะครับ
I've got the time to show my love and what it's all about. Feeling up.
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่คอมราลาพาร์ค ไม่มีใครเลยไม่มีผู้คนเลย ไม่ใช่ park นี่หว่า lake ส่วนตัวนะครับ นี่ก็เรือของผมเองเพิ่งซื้อมาจากอิตาลี นี่นะครับแล้วก็ ปลูกต้นไม้พวกนี้ต้นนี้เพิ่งปลูกไปได้ไม่นาน เลยมันยังไม่โตนะครับ นี่ก็เป็นบ้าน นี่จะพาไปดูบ้านผม บ้านกระต๊อบเล็กๆไม่ใหญ่มาก บ้านเพิ่งสร้างเสร็จไม่นาน แต่เรือก็ มีประมาณหนึ่งถ้าเพื่อนได้มาขับเล่นกัน ตามภาษาคนว่างงาน ก็ซื้อเรือเก็บไว้ เงียบครับ very good มาก
เดี๋ยวคนที่ดูก็จะด่า
วันนี้เป็นวันที่ 29 เรากำลังจะกลับไทยกัน อันนี้มากับชุดหมี
ก็คือขับรถไป
อันแสนน่ารัก
ขับรถไปขับรถไป
มีแต่คนด่ากัน
ขับรถไป
ขับ
ไม่ลืมเลยนะ
กลับบ้านกัน สวัสดีครับวันนี้เราอยู่สนามบินโอแฮร์ มีแต่แฟนคลับทักทายกันทั้งนั้นเลย อันนี้แฟนคลับผม มารอต้อนรับอยู่ที่สนามบิน นี่ก็แฟนคลับ ทักทายนะ นี่แฟนคลับมาส่งที่สนามบินเหมือนกัน
พูดมากอ่ะ กล้าพูดมาก
เห็น costume ยังวันนี้เทพ ผมเมื่อกี้คือคนมองเยอะมากเพราะว่าชุดน่ารักใช่ไหม ตอนนี้เรากำลังจะกลับไทยกันนะครับแล้วก็มีแต่คนไทยกันทั้งนั้นเลยเราจะไปเปลี่ยนไฟที่ เกาหลี นี่ครับ พอเราเช็คอินเสร็จเราก็จะได้ ถุงของสถานทูตอเมริกามา เดี๋ยวจะมา unbox กันว่า มีอะไรอยู่ในถุงกันบ้างนะครับ มีข้าวเหนียวหมูปิ้ง มีกระดาษทิชชู่ ดีนิดหน่อย ขนมนิดหน่อย อีกขนมอีก หน้ากากอนามัยแล้วก็มี นี่บาร์เทนโครนะครับ ในถุงข้าวเหนียวหมูปิ้ง อร่อยไหม อร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อย
อร่อย อร่อยข้าวเหนียวหมูปิ้ง อร่อยไหมเอ่ย อร่อยอันนี้ก็อร่อย มี
อะไรนะเอาเลยนี่นะ
อันนี้ คนนี้คือเด็กปั้นนี่จะเป็นเด็กปั้นเด็กในสังกัด
เป็นเด็กสังกัดเฉย
เพิ่งลง TikTok ไป
With it, crew, drop.
คน follow เพิ่มประมาณ 2,000 คน กี่คนกี่คน ความจริงกี่คน ความจริงเพิ่มกี่คน
ความจริงเพิ่มมีคนคืออะไร
100 ล้านมีคน follow เพิ่มไหมที่ลง TikTok ไปไม่มี <laughs> ไม่มี นุ่ม เหนียว หวาน
หอมเค็ม
มาก ใครมาเขาจะมาดู vlog บอยที่ไหน ไม่แน่อาจจะดังถึงกงสุลชิคาโก้เลย ข้าวเหนียวก็อร่อย ข้าวหอมมะลิ นุ่มๆหอมๆ เย็น อากาศ ข้าวเหนียว พอละเดี๋ยวเขาด่า อันนี้เขาก็ด่า